ฟังธรรมกันตอนเช้าตอนเย็นเนาะ เพื่อให้เป็นส่วนประกอบกับการศึกษาปฏิบัติธรรม เวลานี้การนี้พวกเรามาปฏิบัติธรรม มาจุ่มมาต่อดังที่พูดให้ฟัง เอากายมาจุ่มเอากับความรู้สึกตัว เอาใจมาจุ่มเอา คิดใส่ใจตามนะ อย่าทำแบบไม่มั่นใจ ทำอะไรอะไรต้องมั่นใจ ตั้งใจทำ ถ้าเรามั่นใจและตั้งใจทำเนี่ย มันก็จะประสบการณ์ขณะที่ทำ บทเรียนขณะที่ทำ โดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ย มันเป็นสูตร สูตรรู้สูตรหลง แต่ว่า มันเป็นของคู่กัน ความหลงเป็นคู่กับความรู้เหมือนกับความมืดเป็นคู่กับแสงสว่าง ความหลงเป็นคู่ กับความไม่หลง ชีวิตของเรามันมีอยู่สองอย่างหรือบาปกับบุญกุศลกับอกุศล มันเกิดขึ้นที่กายที่จิตของเราเนี่ย โดยเฉพาะชีวิตจิตใจของเราเนี่ยมันเลือกได้ มันเลือกเอาได้ไม่ใช่เราจะเอาตะเปะตะปะไป ทั้งหลงทั้งรู้ทั้งโกรธทั้งทุกข์ทั้งอะไรต่างๆไม่ใช่ บางทีถ้าเรา ใส่ใจมั่นใจแล้วมันมีโอกาสจบได้มันมีโอกาสพ้นได้ ความหลงก็จะพ้นได้ ความทุกข์ก็พ้นได้ความโกรธก็พ้นได้บาปก็พ้นได้ เพราะมันเรารู้จักเลือก ไม่มี สิ่งไหนที่จะเลือกได้เท่ากับชีวิตของเรา เรื่องของกายก็ดีเรื่องของจิตใจก็ดี ที่เราเรียกว่าบุญวาสนา สามารถแต่งเอาได้ประคองได้ตั้งไว้ได้ นี่เวลานี้เรามาเลือก เรามาดูตัวเรา มาแก้ตัวเรามาช่วยตัวเรา ให้รู้จักช่วยตัวเองเราปล่อยปละละเลยมานานแล้ว เราจึงมาช่วยตัวเรา การช่วยตัวเราเบื้องแรกก็สร้างความรู้สึกตัว ที่เราเรียกว่าภาวนาภาวนาก็คือขยัน ขยันรู้ ตั้งใจรู้เอาไว้ตั้งใจรู้เอาไว้ ให้มันมีให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความรู้สึกตัวนะ ถ้าความรู้สึกตัวมากขึ้นมากขึ้น มันก็ความหลงก็หมดลงหมดลงหมดลง ความหลงเป็นสังขารก็จะว่าแล้วความรู้สึกตัวเป็นวิสังขาร เริ่มต้นสิ่งที่มันถูกต้องเลย จับปั๊บถูกที่ถูกทาง สังขารคือความหลงวิสังขารคือความรู้ เริ่มต้นวิสังขารคือความรู้วิสังขารคือมรรคผลนิพพาน สังขารคือทุกข์มันไปคนละเส้นละสาย ถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตของเรามาถึงวันนี้เนี่ย ความรู้กับความหลงอันไหนมันมากกว่ากัน ถ้าเรามีความหลงมากมันก็ไม่มีความเป็นธรรม เราจึงมาสร้างกันมาสร้างเอามาสร้างเอา มาประกอบเอา เราก็ทำได้จริงๆมันเป็นแก้วสารพัดนึกชีวิตของเรามันเป็นมนุษย์มันเป็นสัตว์ประเสริฐมันพัฒนาได้ นะความรู้สึกตัวก็สร้างเอาประกอบเอา พลิกมือขึ้นก็รู้ได้ยกมือขึ้นก็รู้ได้มันเป็นความรู้จริงๆสัมผัสกับกายกายก็มีอยู่จริง เอากายมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ผิดความรู้สึกตัวขึ้นมา อย่าเอากายไปผิดความหลง จิตใจเวลาใดที่มันคิดขึ้นมาก็ ให้เป็นคู่กับความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวไปเป็นคู่ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในกายในใจ ตาเห็นรูปรู้สึกตัวหูได้ยินเสียงรู้สึกตัวจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส กายสัมผัสจิตใจมันคิดรู้สึกตัวรู้สึกตัว แต่ก่อนนี่มันหลง มันหลงตาเห็นรูปก็หลงปรุงแต่งไป ก็ จึงมาดูแลตัวเองนั่นแหละปฏิบัติธรรม มาช่วยตัวเรามาดูแลตัวเรา มันก็มีส่วนดูแลอยู่มันก็เห็นกับหูกับตาเราอยู่นี่แหละ มันไม่ลับไม่ลี้หรอก สิ่งถูกก็เห็นกับหูกับตาสิ่งผิดก็เห็นกับหูกับตา เราอยู่ มันก็มีกายมันก็มีจิตใจ รู้อยู่รู้อยู่รู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่ความรู้สึกตัวไม่ใช่ไปคิดเอา ความรู้สึกตัวมันเป็นส่วนประกอบ เป็นการประกอบเอา ทำเอาเจตนาเอา สร้างเอา ความหลงบางทีมันไม่ได้สร้าง มันเกิดขึ้นมาเองความหลง เขาก็เป็นสังขารเขาก็มีอาชีพ อย่างรูป มันก็มีหลายอย่างที่เรียกว่ารูป มีเวทนามีสัญญามีสังขารมีวิญญาณ ที่เรียกว่ารูปมันทำรูปทำนามทำ ดังที่พูดให้ฟังเมื่อวาน รูปมหาภูตรูป มหาภูตรูปเป็นรูปอาศัยให้ทำความดีทำความชั่ว ทำความดีได้สำเร็จทำความชั่วได้สำเร็จรูปเนี่ย ไปฆ่าเขาเขาก็เจ็บไปลักของเขาเขาก็เสียหาย ไปผิดศีลผิดธรรมผิดประเวณีมันก็เกิดการเสียหาย รูปธรรมมันทำชั่วมันทำดี เอามาไหว้พระเอามาช่วยกัน มันก็ทำดีมันก็สำเร็จ มหาภูตรูปมันประกอบด้วย ดุ้นด้วยก้อน มันเคลื่อนมันไหวเป็นดินน้ำลมไฟ ประชุมกันเข้า เป็นรูปเป็นก้อน ขึ้นมา นี่เป็นรูปอาศัยรูปในทำความดี ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะใช้รูปให้ทำแต่ความดี จัดสรรรูปให้ทำความดี มีสติเป็นเจ้าของคอยดูแลรูป มีสติเป็นเจ้าของคอยดูแลนามคือจิตใจ แต่ก่อนเราไม่ค่อยดูแลไม่มีเจ้าของ รูปไม่มีเจ้าของนามไม่มีเจ้าของ เป็นของเถื่อนสมัยก่อน จิตใจจะคิดอะไรก็ได้ ตะเปตะปะไปตะพึดตะพือ คิดสมสนเหมือนโสเพณีสมสน จิตใจ รูปก็สมสน เป็นโสเพณีเขาเอาไปใช้อะไรก็ไปกับเขารับใช้เขา เอาไปใช้ความสุขเอาไปใช้ความทุกข์เอาไปใช้รับใช้ความโกรธความโลภความหลงความรักความชัง จนทำให้ความโกรธความโลภความรักความชังเป็นเจ้าของโลก รับใช้เขา รับใช้ความโกรธ แล้วก็แตกเล่าสามัคคีได้สำเร็จ ถ้าความโกรธเกิดขึ้นที่ใดก็หาความดีได้ยากเราก็ยังทำอยู่เราก็รับใช้เขาอยู่ เพราะไม่มีเจ้าของดูแล บัดนี้เรามีเจ้าของมีสติเป็นเจ้าของ คอยดูแลลูกคอยดูแลนาม คอยดูแลจิตใจ จนเห็นแจ้งเรื่องของรูปนะ เรื่องของรูปเรารู้หมดรู้ครบรู้ถ้วน จนบอกสิ่งต่างๆว่ารู้แล้ว ความไม่เที่ยงก็รู้แล้ว ความเป็นทุกข์ก็รู้แล้ว ความไม่ใช่ตัวตนก็รู้แล้วความโกรธก็รู้แล้วความหลงก็รู้แล้ว ความรักความชังก็รู้แล้วความง่วงเหงาหานอนก็รู้แล้ว ความลังเลสงสัยก็รู้แล้ว เนี่ยเรารู้ มันผ่านมาให้เราเห็น มันก็เรื่องเก่าเท่านั้นแหละมันไม่มีมาก เรื่องของรูปก็มีแต่เรื่องเก่ามันฉาย หลอกเราอยู่ เราจึงเห็นมันว่ารู้แล้ว คำว่ารู้แล้วเปลี่ยนสังขารเป็นวิสังขาร สังขารคือการปรุง วิสังขารคือไม่ปรุงหยุดปรุง เรียกว่า เจ้าของ เจ้าของรูปเจ้าของนาม มีสติสัมปชัญญะคอยดูแล เรื่องของนามก็รู้แล้ว อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับรูปกับนามก็เป็นเรื่องเดียว หนังเรื่องเดียวมันฉายตั้งแต่เกิดจนตาย เราเรียนไม่จบ ออกมาฉากไหนก็ร่วมกันไปกับเขา ร่วมกับเขาเพราะเราเป็นนักแสดง แสดงหลายบทหลายฉาก วันนี้เรามาดู มันแสดง ถ้าเป็นหนังเรื่องเดียวเราดูมันก็จืดเป็นถ้าเราดูนะ ถ้าเราเข้าไปเป็นมันจืดไม่เป็น ร่วมกับเขา เขาสุขก็สุขกับเขาเขาทุกข์ก็ทุกข์กับเขา เขารักเขาชังก็แสดงบทรักบทชังไปกับเขา วันนี้เรามาดู เห็นมัน เห็นการแสดงของรูปของนาม เราก็มีโอกาสจบได้จืด ไม่มีแนวร่วม เห็นมันเช่นเห็นมันทุกข์อย่างนั้นเห็นมันโกรธเห็นมันหลงเห็นมัน ร้อนเห็นมันหนาวเห็นมันรักเห็นมันชัง เราไม่แสดงไปกับเขาเราเห็น การเห็นเนี่ย มันเป็นการทักท้วง ถ้ามีสติมากๆเข้า มันก็ง่ายๆภาษาที่พูดแบบสรุป เป็นผู้เห็นอย่าเป็นผู้เป็น ให้เห็นอย่าเข้าไปเป็น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับรูปกับนามให้เห็น อย่าเข้าไปเป็นไปกับมัน ถ้าเห็นเนี่ยมันจบถ้าเป็นเนี่ยจบไม่เป็น ไปเรื่อย เป็นภพเป็นชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกข์เกิดดับเกิดดับ มันเกิดมันเกิดมันดับมันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตาย ความรักเกิดขึ้นมันก็แก่เป็นมันก็เจ็บเป็นมันก็ตายเป็น เราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายเพราะความรัก เราเกิดเราแก่เราเจ็บเราตายเพราะความโกรธเราเจ็บเราแก่เราเกิดเราตายเพราะความทุกข์ เกิดดับเกิดดับเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไปเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป อันนี้ถ้าเราเห็นแล้วมันจบสิ้นภพสิ้นชาติ สิ้นภพสิ้นชาติ ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเพราะความรักความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงสิ้นภพสิ้นชาติ ในรูปในนามเรื่องของรูปเรื่องของนามนี่จบเป็น จบเป็นปฏิบัติธรรมนะ ก็หมดปัญหาแล้ว วางลงแล้ว ใครก็ตามอันเดียวกัน ชีวิตของรูปของนามอันเดียวกัน จะเป็นคนชาติไหนภาษาใด ลัทธิใดนิกายใดเพศใดวัยใดเป็นแต่รูปเป็นแต่นาม ถ้าเรียกว่ารูปว่านามเนี่ยมันเป็นสูตรมันฟ้อง มันเป็นสูตรมันก็จบหลักสูตร เหมือนพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ได้ ตัดออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว จิตอื่นที่ต้องทำไม่มีอีกแล้ว มันจบเป็นเรื่องของรูปของนาม ถ้าเราไม่ร่วมก็ไปเรื่อยเกิดดับเกิดดับเกิดดับ วันหนึ่งมันเกิดกี่ภพกี่ชาติ เรื่องเก่าก็เกิดขึ้นอีก บางทีก็ ถ้ามัน ไม่มีความรู้ช่วยไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ไปสู่ภูมิมันต่ำได้ แต่ว่าอบาย อบายเนี่ยคือไม่เจริญ ชีวิตของเรามันไปไกลเหมือนกันนะความ หลงก็พาไปสุดเปลี่ยงจนไปสู่อบาย อบายคือสัตว์นรกคือเปรตคือสุรกายเดรัจฉานจนพัฒนาไม่ขึ้น พัฒนาไม่ได้พวกสัตว์พวกนี้อบายเนี่ยมันก็เกิดจากรูปจากนามนี่แหละ แต่ถ้าเราพัฒนามารู้มันก็ไปสู่ มรรคสู่ผล เป็นภูมิมันสูงขึ้นไปเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็นพระ ประเสริฐไปโน่นมา จากรูปจากนามนี่แหละ เราได้มรดกนะคือรูปคือนามเนี่ย ยิ่งพวกเราก็มีศาสนามีวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติก็เป็นการสัมผัสได้เนี่ย จะไป คิดหาอะไรจะไปลังเลสงสัยทำไม มันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้อยู่กับหูกับตาเราอยู่เห็นกับหูกับตาเราอยู่ ความหลงก็เกิดขึ้นทนโทษให้เราเห็นอยู่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเราอยู่ เราก็ศึกษามัน แล้วก็เปลี่ยนมันได้อยู่ สังขารเปลี่ยนเป็นวิสังขาร อย่างที่พระท่านบังสุกุล อนิจจาวัฏสังขารา สังขารเกิดขึ้นแล้วหนอ ความรักเกิดขึ้นแล้วหนอความชังเกิดขึ้นแล้วหนอ อุปทาวายธรรมเมโนเราไปยึดเอาหรือ แต่ยึดเอาความโกรธหรือว่าเป็นตัวเป็นตนหรือ เรากำลังยึดเอาความโกรธหรือเรากำลังยึดเอาความทุกข์หรือ อุปชิตวานิรุชันติ มันแก้ได้อยู่ เปลี่ยนความโกรธเป็นความไม่โกรธได้อยู่เปลี่ยนความทุกข์เป็นความไม่ทุกข์ได้อยู่ มันเปลี่ยนได้อยู่ลองเปลี่ยนดูสิ เปลี่ยนดูสิปฏิบัติแล้วว่าเปลี่ยนความหลงเป็นความไม่หลง เปสังบูปสโมสุโขเมื่อเปลี่ยนสังขารได้เป็นเวสังขารเป็นสุขในโลก อ้าวมันทำได้จริงๆนะ เนี่ยเรียกว่าบังสุกุลเราก็บังสุกุลตัวเอง มันเกิดความรักขึ้นมาก็บังสุกุลโอ้ ปกติสาอย่าหลงไปในความรัก ติดหูปิดตาผิดศีลผิดธรรมมันทุกข์มันหลงมันโกรธ ไปตกกังวลเศร้าหมองไม่ต้องไปแล้ว ปกติปกติ บ้านของจิตของใจเรานี่คือปกติ สร้างบ้านหลังนี้ให้ได้ อย่าเลือดลอยอย่าอาภัพ กลางคืนว่าเป็นควันกลางวันเป็นเปลวกลางคืนว่าฝันกลางวันว่าคิดไหล ชีวิตของเรามันต้องหยุด โดยเพราะจิตใจต้องหยุดต้องเย็นต้องนิ่ง ต้องวาง ไม่ใช่จะไป วิ่งตลอดเวลาแล้วมันก็วิ่งจริงๆนะมันไหลจริงๆจิตใจของเราเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม มาตั้งใจยกมือสร้างมาเอาไปแล้วปุ๊ดไปแล้วบุรีรัมย์ ถึงใครถึงนั้นมันไปกี่เที่ยวกี่รอบไปแล้ว มันไหลไปมันไหลไปมันก็ทิ้งกระสอบทรายลงไปปึ๊บลงไปรู้สึกตัว ยกรู้สึกเคลื่อนไหวไปมารู้สึกตัวอริบทกรรมฐานวิชากรรมฐานเนี่ย มันเป็นวิชาที่ช่วยยกคนขึ้นบก ยกชีวิตของเราขึ้นมาตั้งไว้ หลงไปก็ยกขึ้นมาตั้งไว้ เรียกว่าปฏิบัติจะไม่ช่วยตัวเราหรือคนเรา ปล่อยปละละเลยให้มันไหลอยู่อย่างนั้นเลย สันตติเกิดขึ้นทันทะเลมันก็ไหลไปเกิดขึ้นไหลไปเกิดขึ้นไหลไป ก็เรียกว่าสังขาร อันใดชื่อว่าสังขารมีทางเดียวคือเป็นทุกข์ ผลของสังขารคือทุกข์เราอย่านึกว่าเรา เวลาใดที่เราทุกข์ขึ้นมาโอ้ยมันปิดผลของสังขาร มันปรุงแล้วมันจึงเข้ามาทุกข์มันหลงแล้วมันจึงมาทุกข์ ตัวหลงนี่แหละ ตัวหลงนี่แหละเป็นตัวสังขารตัวรู้นี่แหละเป็นตัววิสังขารจับได้ทันทีจับได้ทันที จับได้ทันทีอยู่หมัดทันที อยู่หมัดทันทีเหมือน นิทานธรรมเขาขังเสือ จับเสืออยู่ นิทานธรรมได้เคยได้ฟังบ่พอเป็น <laughs> มีบุรุษผู้หนึ่งนะเคยเล่าให้ฟังหลายทีแล้ว เกิดขึ้นมาก็เจริญเติบโต เฮ้เราเกิดมาทำไมเนี่ย พอมามองตัวเอง เกิดมาทำไม เกิดมาแล้วมันต้องทำอะไรก็เลย ไปแสวงหายาวิเศษ ยากันตายยาที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่เกิด เข้าป่าไป พอไปแล้วไปได้ยินเสียงสัตว์ร้อง สัตว์ร้องเป็นน่าสงสารสนใจ ก็ตามเสียงนั่นไป ตามเสียงนั่นไป พอเสียงมันชวนให้ฟังชวนให้อยากไปดู ตามเสียงไปไปเห็นเสือน้อย นอนดูดนมแม่ ทั้งดูดทั้งร้อง แต่ดูแม่มันถูกศรเสียบเข้าหน้าอกหัวใจมันตายแล้ว แต่ว่าเสือนะมันดูดนมแม่มันดูดมันก็ไม่ได้กิน ทั้งดูดทั้งร้อง บุรุษตนนั่นก็สงสารเสืออย่างสุดหัวใจ เอาเสือมาเลี้ยงไว้ เสือตัวนั้นเป็นเสือหกปาก แต่ละปากกินอาหารไม่เหมือนกัน ต้องหาอาหารมาเลี้ยงเสือ เสือมันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น บุรุษตัวนั้นก็ใช้แรงเลี้ยงเสือ อาหารจนไม่มีเวลาพักผ่อน ก็คิดอยากจะไม่ให้มีเสืออยากฆ่าเสือซะ มันลำบากเหลือเกิน วันไหนถ้ามันหิวขึ้นมามากๆถ้ามันไม่ได้กินเหยื่อมันก็กัดเจ้าของต้องทุกข์ต้องลำบาก กลางคืนก็ไม่ได้อยู่คืนไม่ได้นอน อาหารถ้าเสือมันหิวขึ้นมาต้องไป บุรุษตัวนั้นก็คิดจะฆ่าเสือทำไงเนาะ ไปหาครูอาจารย์ ไปหาอาจารย์คนแรกก็อาจารย์ก็บอกว่าให้สร้างกรง สร้างกรง ห้าขี้ ขังมัน บุรุษตัวนั้นก็มาสร้างกรงขัง ห้าขี้ไม่อยู่เอา8ขี้ไม่อยู่เอา10ขี้ มาขังไม่อยู่เอา227ขี้ มาขังไม่อยู่ก็พังออกมาได้ ไปหาอาจารย์คนสุดท้ายบอกว่าเอากรงขี้เดียว บุรุษตัวนั้นก็เอามาเอากรงขี้เดียว ขังเสือหยุดเลยเสือตัวนั้น หยุดในกรงเลยไปไหนไม่ได้ เสือตัวนั้นเลยหายไปเลย เนี่ยกรงห้าขี้คืออะไรครับเปลี่ยน <laughs> นะ กรง10ขี้8ขี้ ศีล8 227ขี้ ศีลของหลวงพ่อขังบ่อยู่ได้นี่ก็ <laughs> ฮึดออกไปเลย ขี้เดียววะนี่ขี้เดียวคืออะไรของขี้เดียว ของขี้เดียวคือสติรู้สึกตัวรู้สึกตัว เราคิดแบบรู้สึกตัวไม่ไปแล้วไม่ไปเราจับได้แล้ว มันคิดออกไปกลับมารู้แล้วรู้แล้วเสือไม่ดูแล้ววะนะ เสือคืออะไรคือกิเลสตัณหาราคะความคิดสังขารปรุงแต่ง นะมันคิดไปกลับมามันทุกข์รู้สึกตัวมันสุขรู้สึกตัวเกิดอะไรขึ้นรู้สึกตัวรู้สึกตัวเนี่ย ความรู้สึกตัวรู้สึกตัวโธ่ มันไม่ใช่เล็กน้อยนะที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นมรรคเป็นผลจริงๆนะ มันเป็นประโยชน์ต่อรูปต่อนามของเราจริงๆนี่ให้เรามีบทเรียนให้เรามีโอกาส ให้เราได้ศึกษาให้เราได้สัมผัสดู แม้มันไม่รู้อะไรก็ตามเถอะ1 วัน 7 วันที่เรามีคอร์สมาปฏิบัตินี่ ถ้ามันได้เคยได้กินสักหน่อยมันก็อาจจะติดไปด้วยอาจจะคิดได้ ในยามจน ยามจนยามไหน ยามที่จะหายใจไม่ได้แล้วใครก็ช่วยไม่ได้แล้วไม่มีทางช่วยตัวเรา คว้าเอามา คว้าเอาลมหายใจน้อยๆก็ยังได้รู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัว ตอนนั้นมันจะเป็นคุณภาพแต่ถ้าเราไม่เคยศึกษามืดแปดด้าน หลงแบบกำเริบไปเลย ไปไกลเลยความหลง ไม่รู้จักทิศทางเลย เพราะนั้นหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่าน พูดว่าก่อนใจจะขาดสัก5 นาทีถ้าเราเคยฝึกจะคว้าเอาได้ เพราะมันเป็นสมบัติของชีวิตเราจริงๆถ้าเราไม่ฝึกแล้วมีแต่หลงนั่นแหละกำเริบเนี่ย หัด เวลาหลับเวลานอนเราฝึกได้แล้ว บนนั่งรถเมล์ที่ทำงาน เวลาพูดเวลาอะไรที่มันเกิดขึ้น หัดให้มีคู่ชีวิต ชีวิตของเราต้องมีคู่ไปทางไหนอย่าไปคนเดียวให้มีคู่เพราะคู่ชีวิตคือความรู้สึกตัวของเรา ทำให้เรามีชีวิตนะความรู้สึกตัวความหลงทำให้เราไม่มีชีวิต มันพัดไปแล้ว ความโกรธไม่เป็นชีวิตแล้วความทุกข์ไม่เป็นชีวิตแล้วความรักความชังวิตกกังวลเศร้าหมองไม่ใช่ชีวิตแล้ว ชีวิตของเราไปเป็นอื่นแล้วชีวิตของเรามันต้องปกตินิ่งอยู่กับเนื้อกับตัว นี่คือชีวิตชีวิตแบบนี้แหละความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย พัฒนาขึ้นไป ให้รู้มากรู้มากรู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวถ้าเห็น สิ่งต่างๆที่มันไม่ใช่รู้สึกตัวก็เป็นเรื่องของรูปของนาม รูปนามเนี่ยนั่งอยู่นี่เป็นรูป นามก็คือมันรู้อะไรได้ ทำดีเป็นทำชั่วเป็นสั่งรูปให้ทำความชั่ว อะไรสั่งก็เป็น อะไรมันสั่งมันยังสั่งรูป ใจมันสั่ง ถ้าเราไม่หัดมันก็ไม่ดีนะ เพราะมันเป็น สิ่งที่ทำให้หลงมีเยอะแยะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงเป็นวัตถุที่ทำให้คนหลงในรูปเนี่ย มันเป็นรสของรูป เป็นรสของโลก รสของโลกทำให้สัตว์โลกหลง หลงแม้แต่ความโกรธก็ยังหลงพอใจ ถ้าได้โกรธเราก็พอใจ เที่ยงไหมความโกรธมันเป็นตัวเป็นตนไหม มันไม่ใช่ตัวใช่ตนมันเกิดขึ้นมันก็ดับไปมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราไปถือเอาว่าเรา ถ้ากูได้โกรธเราตายกูก็ไม่ลืม หยุดเลยพวกเราตอนนี้เห็นมันแล้วชี้หน้ามันแล้ว นี่ ไอ้เนี่ยเราเห็นแล้ว เรารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วตัวที่ไม่เป็นอะไรคือความรู้สึกตัวนะ จะพาให้เราพ้นพิษพ้นภัย เราจึงมาสร้างตัวนี้ สร้างเอาไว้สร้างเอาไว้สร้างเอาไว้ดูแลตัวเรา ถ้าไม่ดูแลตัวเราอันตรายนะ หลวงพ่อพูดวันก่อนมีใจก็พึ่งใจไม่ได้มีกายก็พึ่งกายไม่ได้ จนไม่มั่นใจตัวเองไม่มั่นใจตัวเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร อันตรายถ้าเรายังไป มีลักษณะแบบนั้นอันตรายไม่มั่นใจตัวเอง ทำไมไม่มั่นใจตัวเองมันก็ของเรา มันโกรธก็เปลี่ยนสติเปลี่ยนเป็นความไม่โกรธมันทุกข์ก็เปลี่ยนเป็นความไม่ทุกข์แล้วมันก็ทำได้อยู่มันเปลี่ยนได้อยู่มันเปลี่ยนได้อยู่อนิจจาวัฏสังขาราวัฏฏธรรมเมโรปชิตตวาอุปชิตตวาในรุชันติเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ เปลี่ยนสังขารเป็นวิสังขาร เปลี่ยนหลงเป็นรู้เปลี่ยนทุกข์เป็นไม่ทุกข์เปลี่ยนโกรธเป็นไม่โกรธเปลี่ยนผิดเป็นถูก ในกายสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเหล่านี้ มันทำได้มันแก้ได้อยู่มันมาให้เราแก้ มันเกิดขึ้นมาให้เราแก้ อย่างที่เราสร้างความรู้สึกตัวนะพัฒนาแล้วขยันแล้ว ขยันรู้แล้วนี่มันพัฒนาแล้วมันเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้น แต่รู้แล้วมันก็ไม่หลงแต่รู้มากรู้มากรู้มากรู้ความหลงก็น้อยลงน้อยลงมันเป็นธรรมดา นี่นะปฏิบัติธรรม มันจำเป็นทำไมจึงต้องปฏิบัติ ถ้าเราไปถามไปคิดแบบนั้นทำไมเราจึงโกรธทำไมเราจึงหลงไม่โกรธไม่ได้หรือไม่หลงไม่ได้หรือไม่ทุกข์ไม่ได้หรือ ควรที่จะถามตัวเองแบบนั้นเรามั่นใจตัวเองไหม เชื่อใจตัวเองไหม เป็นอย่างไร ที่เราใช้กายใช้ใจทุกวันนี้มันเป็นอันตรายต่อเราไหม บางทีมันก็เป็นอันตรายต่อเราบางทีมันก็เป็นอันตรายต่อคนอื่นบุคคลอื่นสิ่งอื่น ทำไมจึงไม่เมตตากรุณาต่อกันไปฆ่ากันทำไม หนังก็บางๆตายเพราะยุงกัด ตายเพราะอะไรโอ้ไปฆ่ากันทำไม หายใจเข้าหายใจออกก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ต้องกินต้องถ่ายต้องหลับต้องนอนก็เป็นทุกข์อยู่แล้วสงสารกันนะ เป็นสัตว์ที่น่าสงสารที่สุดคนเราเนี่ย ไม่ต้องไปฆ่าไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทกัน ตั้งแต่นี้ต่อไปเราไปช่วยกันเถอะไปช่วยกันเถอะ ให้ลูกก็ช่วยลูกลูกของเราไปโกรธให้ลูกทำไม มีผัวก็ช่วยผัวมีเมียก็ช่วยแม่มีพี่มีน้องมีเพื่อนกันอย่าไปทะเลาะกัน ช่วยกันทำงานทำการ เป็นครูก็ช่วยลูกศิษย์ลูกหาเป็นงานเป็นการเป็นหมอก็ช่วยกัน มีโอกาสได้ช่วยกัน มาช่วยกันปฏิบัติธรรมคือมาช่วยกันมาช่วยกันให้พ้นพิษพ้นภัย